เรามาภาวนาดูลมหายใจเข้าออกเพื่อจะให้รู้จิตใจของเจ้าของ ลมในปัจจุบันเนี่ยมันเหมือนกระจกส่องหน้าของตัวเอง เราจะได้เห็นอะไรชัดเจนจิตใจของเราอยู่เราจะได้รู้จิตใจไม่อยู่เราจะรู้ แล้วเวลามันจะไปมันจะไปยังไง เพราะใจของเรานี่เป็นของลึกลับสำหรับคนเรา บางทีตั้งใจว่าจะทำอะไรที่ดีคงกลับไม่ทำ เราตั้งใจว่าจะงดเว้นจากสิ่งที่ให้ผลที่ไม่ดีแต่เราชอบทำอยู่ไปอยู่ไปเอามันก็ทำอีกแล้ว มันทำไมเป็นอย่างนั้นใจของเราเหมือนเป็นทรยศตัวเอง ไม่ซื่อสัตย์กับตัวเองทำไมมันโกหกตัวเองได้ ทีนี้เราจะรู้ได้ต่อเมื่อเรามาตั้งอยู่ตรงนี้แหละ ดูความเคลื่อนไหวของเขา เหมือนผู้ต้องหาแล้วก็สงสัยคนนี้อาจจะคงจะเป็นผู้ร้ายแล้วก็ต้องดูเขาไปเรื่อยๆดูซิว่าเขาจะมีการเคลื่อนไหวเวลากลางคืนเขาทำอะไรกลางวันเขาทำอะไร ถ้าอยู่ติดต่อไปดูเขาเรื่อยๆเดี๋ยวก็จับเขาได้ในจิตใจของเราก็เช่นเดียวกัน เราต้องการความสุขทำให้ใจของเราสร้างแต่ความทุกข์ให้ตัวเอง ก็สุขบ้างทุกข์บ้างแต่ไอ้ตัวทุกข์นี่สร้างทำไม เราพยายามเพียรไว้ที่จะละความชั่วเจริญความดีแต่ทำไมใจของเราทรยศ ต้องหันกลับมาดูว่าใจของเราเวลามันจะทรยศขึ้นมามันมีขั้นมีตอนอะไรของเขา เพราะฉะนั้นต้องอยู่ตรงนี้เมื่อเราเห็นแล้วเราจะได้ปลุกใจเอาจะได้เข้าใจเหตุผลของเขาเราจะได้เอาเหตุผลที่ดีกว่านั้นเข้ามาแทนที่ นี่ท่านพูดถึงความเพียรที่จะละความชั่วที่เจริญความดี ก็ต้องใช้ปัญญาไม่ใช่ว่าเอาระหมแรงอย่างเดียว ถ้าหมแรงมันอยู่ไม่ตลอดถ้าเราใช้ปัญญามันก็เพียงแต่ดูไปเรื่อยๆเอาเห็นเขามีพิรุธแล้วเอาไปจับเขาได้ แก้ไขทันทีก็ต้องไม่ต้องรอให้มันใหญ่โตขึ้นมาเอาตอนที่มันต้นเหตุของมัน นะความเพียรของเราจะได้ ติดต่อไปเรื่อยๆไม่ลดละ ไม่งั้นมันจะเละ เดี๋ยวหมแรงจะทำความดีวันนี้เอาพรุ่งนี้ก็ ไม่ไหวแล้วเลิกแล้ว อย่างนี้ก็ใช้ไม่ได้ความเพียรแบบนี้ใช้ไม่ได้ก็ต้องเป็นความเพียรที่ติดต่อไปเรื่อยๆท่านเทียบเหมือนกับเราจะเอารั้วล้อมบ้าน ถ้าว่ามันขาดเป็นช่วงช่วงรั้วนั้นมันไม่มีประโยชน์อะไร โจรผู้ร้ายสัตว์ผู้ร้ายมันเข้ามาได้ง่ายๆที่จะให้ประโยชน์มันต้องล้อมบ้านรอบมิดหมดเลย ก็ความเพียรของเราก็ต้องติดต่อไปทุกวันทุกวันทุกวัน ทีนี้จะติดต่อได้ก็ต้องใช้ปัญญา จะได้ถนอมแรงของเราทำไปเรื่อยๆ ทีนี้ใช้ปัญญาที่จะรู้จิตใจของเราเวลามันแสดงพิรุธมันแสดงตรงไหนเราจะได้จับมันทันที เนี่ยความเพียรของเราที่จะสำเร็จได้ก็ต้องใช้ปัญญา ปัญญาก็ต้องใช้สมาธิเพราะฉะนั้นทำทุกวันทุกวัน จิตใจของเราจะแจ่มใสขึ้นมา และความสุขที่เราต้องการมันจะใจไม่เป็นทรยศก็ทำเพล็ดออกมาให้เราเลย